สวัสดีค่ะ คนวันจันทร์ดวงรายสัปดาห์ 25-31 สิงหาคม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ดวงจะเป็นอย่างไรดูกันนะ 7 วันสั้นๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ดีก็คือดี ไม่ดีก็ระวัง สิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดดาวให้ด้วยจ้ะ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ 1 คำถาม 39 บาท โทรคุย 20 นาทีเริ่มต้น 299 บาท 10 โมงถึง 2 ทุ่มหลัง 2 ทุ่มมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจ้า ระวังเรื่องเดียวเดือนนี้นะ ส่งท้ายปลายเดือนละ Devil Devil คือผิดศีลธรรมผิดกฎหมาย ทำอะไรยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ โลภมากอยากได้ หมายถึงชู้สาว หมายถึงเรื่องของการนอกอกนอกใจ ไพ่ Devil เนี่ยไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติ เรารู้ตัว สิ่งนี้ไม่ดีนะ ไม่ทำ สิ่งนี้ผิดกฎหมายนะ ไม่ทำ เฮ้ย ถ้าโลภอาจจะถูกหลอกถูกโกงนะ ไม่ทำ อย่าบ้า ต้องใช้คำนี้นะ อย่าบ้า บ้าไปไม่ดูทิศทางลมจะเดือดร้อนจะเสียหาย เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์น่ะ ไพ่เดอะสตาร์มันเปิดมาดีอยู่แล้ว ข่าวดีเรื่องเงิน ข่าวดีเรื่องงาน เสน่ห์แรงออร่าดี ชีวิตควรจะมีความสุข แต่ไปยึดติดแล้วก็ไปลุ่มหลงมัวเมากับอะไรไม่รู้ที่จะทำให้เราแย่ ต้องระวังให้ดี ฟังคนอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าใครบอกใครเตือนใครห้ามอะไรไม่ฟังนะ การงานมีเรื่องให้หงุดหงิด มีเรื่องให้หัวร้อนอารมณ์เสียแน่ The Devil บางทีนะถูกเอารัดเอาเปรียบ คนอื่นทำงานสบายกว่าเรา เราเหนื่อยอยู่คนเดียว เราลำบากอยู่คนเดียว เหนื่อยสู้ตายเนี่ย ไฟพยายามนะ บางคนรอคอยการเปลี่ยนงาน บางคนรอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็คิดว่าได้แหละ ไม่ต้องเป็นคนดีมากนะเป็นคนเทาๆเนี่ยแหละ แต่เราไม่เอาเปรียบใคร และเราก็ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบแค่นั้นจบ ส่วนใครจะไปเมืองนอก ใครจะทำธุรกิจออนไลน์ หรือ อะไรเทาๆ พอได้อยู่ อาจารย์ว่าพอได้อยู่สำหรับอะไรเทาๆ แต่ก็ยังต้องเตือนแหละ เพราะไพ่แบบนี้บางทีมันก็เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ต้องดูให้ดี อย่าให้ถึงขั้นนั้น แล้วก็ช่วงนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับผู้มีสีผู้มีอิทธิพลนะ ส่วนไพ่แบบนี้อาจจะหมายถึงเรื่องของคุณไสยหรือไสยศาสตร์ อาจารย์ว่าถ้าจะมูเตรูขอพรขอเป็นสายขาวสายพุทธคุณนะ อันนี้ต้องเตือนกันตรงๆนะ แต่ถ้าใครไปหลงไปลุ่มหลงมัวเมากับอะไรพวกนั้นแล้วอะอย่างแรกอาจารย์อยากให้ถอนออกนะ ทำออกเอาออกนะ แล้วก็แนะนำให้บูชาท้าวเวสสุวรรณ เป็นองค์เป็นตลับแบบนี้นะ ท้าวเวสสุวรรณโน อาจารย์แถมถุงกำมะหยี่ให้ด้วย ป้องกันผี ป้องกันภัย ป้องกันคุณไสย โชคดีเรียกโชคลาภ ใครหวังจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครมีศัตรูที่ไหน ใครไม่เคยถูกหวยเลย บูชาท้าวเวสสุวรรณ อาจารย์พกติดตัวตลอด อย่างน้อยก็ช่วยป้องกันภัย โดยเฉพาะตอนเดินทางตอนขับรถ ต้องมีท้าวเวสสุวรรณ อาจารย์จะอุ่นใจ 199 องค์ละ 199 ค่าส่ง 40 ใครยังไม่พร้อมรอเงินเดือนออกก่อนก็ได้ เพราะอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางนะจ๊ะ สำหรับเรื่องของความรักระวังชู้รัก ระวังรักซ้อน ระมัดระวังอารมณ์พาไป คนมีคู่ระวังดีๆ มันจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง และคนวันจันทร์ระวังเรื่องของกามโรค หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ บางคนอาจจะมีปัญหากระเพาะปัสสาวะอักเสบติดเชื้อ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกรังไข่อวัยวะเพศ คนที่โสดดูดีๆด้วย ถ้ารักสนุกรักสนุกได้แต่ต้องรู้จักป้องกัน แต่ถ้าคิดจะเปิดใจคบใครระวังคนมีคู่คนมีเจ้าของ เพราะฉะนั้นทั้งสองกรณีระวังดีๆ รักซ้อนรักสามเศร้า ส่วนความโลภเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองโชคลาภ นะอะไรที่เกี่ยวกับหวยออนไลน์หวยใต้ดินค่อนข้างโดดเด่นทำได้ไม่มีปัญหา แต่อย่าโลภมากจนเกินไป การเงินช่วงนี้อาจจะเสียเงินซ่อมรถสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน แต่มองว่าข่าวดีที่หวังข่าวดีที่ตั้งใจข่าวดีที่รอคอยรออยู่ค่ะ ขอพรพระแม่กาลีเสริมดวงไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงช่วงนี้ทำบุญด้วยแสงสว่างหรือซื้อหนังสือสวดมนต์ถวายวัดนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ